สวัสดีค่ะหนูตาต้านะคะ ตอนนี้มาสักลายมือแล้วก็มาลงหน้าหน้าทองกับอาจารย์หญิงนะคะ แล้วก็ได้มาเปลี่ยนเบอร์ด้วยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ทักมาตรงมาก แล้วก็ เลย ศรัทธาก็เลยอยากเปลี่ยนนะคะ ก็คือตอนนี้ก็เวลา4 ทุ่มแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นในเพจ คืออาจารย์หญิงดังมาก แล้วก็หนูตั้งใจมาหาอาจารย์หญิงโดยเฉพาะค่ะ ด้วยความศรัทธาด้วยอะค่ะ
วันนี้ลูกทำอะไรไปบ้างลูก
ก็คือสักลายมือแล้วก็ลงหน้าหน้าทองแล้วก็เปลี่ยนเบอร์ค่ะ
ค่ะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ ลูกการเจอแม่ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ แต่มันก็เป็นเรื่องเมื่อถึงเวลา อดีตที่หนูเคยผิดพลาดหรือเสียหายไป ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปหมดแล้ว
ค่ะ
วันนี้แม่ขอให้หนูมีแต่สิ่งที่ดีๆ คิดและหวังสิ่งใดขอให้ลูกสมหวังสมปรารถนาทุกประการ ขอให้ลูกร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีด้วยความดีด้วยความกตัญญู ขอให้หนูเจริญและก็พบกับความสำเร็จในทุกๆด้าน ขอให้ลูกโชคดีและก็รวยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โชคดีค่ะลูก โชว์ฝ่ามือหน่อยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับสะพานบุญนะคะลูก แล้วเดี๋ยวเราคอยดูต่อไปว่า
ค่ะ
หลังจากที่ลูกแก้จุดเสียให้เป็นจุดดี แล้วหลังจากนี้ชีวิตลูกจะเป็นอย่างไรต่อไป โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะลูก